ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หาดราชการุณครับ จังหวัดตราด ตอนนี้สิบโมงครึ่ง กินไอติมอยู่ วันนี้เป็นกองอำนวยการ ศาลาทูลเกล้า ครับ อันนี้เป็นบ้านพัก เนี่ยครับอันนี้ร้านบริการ อันนี้จะเป็นโซนบ้านพักริมหาด นะครับที่พักเมื่อคืน นะครับ ริมหาดนี่กางเต็นท์ได้นะครับแต่ว่า นู่นนั่นแต่นู่นนะครับ มาถึงบริเวณตรงนี้นะครับกางเต็นท์ได้ ข้างในจะเป็นโซนบ้านพักนะครับซึ่งเขาไม่ให้กาง สงวนสิทธิ์สำหรับคนที่ เช่าบ้าน เป็นเป็นแป๊บ เนี่ย ศูนย์ราชการนี่เป็นของ สภากาชาดไทย นะครับเดิมเป็น อะไรนะ เดิมเป็น ค่ายอพยพ ชาวเขมร นะครับที่ทาง ไม่แน่ใจว่าสมเด็จย่าหรือว่าราชินีนะครับเป็นคน ดำริให้สร้างขึ้นนะครับ ก็ใช้ จิกจับนะ ก็ใช้ในงานของ ศูนย์ผู้อพยพนะครับ จนถึง ช่วงหนึ่งนะครับก็ ไม่มีการใช้งานนะครับเพราะว่า ทางกัมพูชาเขาไม่มี สงครามแล้ว นะครับ ก็เลยดัดแปลงมาเป็นในส่วนของ สภากาชาดไทย นะครับเห็นไหมครับว่า ชายหาดยาวมากนะครับยาวไปถึงนู่นนะ ไกลมาก ดูซ้ายนะครับดูไปดูไปทางขวา ยิ่งนี่ไกลกว่านี้นะเพราะติดต้นไม้ ครับข้างหน้าไกลๆก็น่าจะเป็นเกาะช้าง เกาะกูด นะครับ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะส่วนตัวมากนะครับแล้วก็น้ำ ไม่ลึกนะครับเนี่ยเดินออกไป จะมีธงปักอยู่นะครับ เดินออกไปไกลมากครับถึงจะถึงประมาณหน้าอก นะครับเดินไปไกลมาก ก็อย่างที่บอกครับพอเป็นของสภากาชาดไทยแล้ว พื้นที่ที่เหลือที่ไม่ได้ใช้งานก็จัดเป็นบริเวณ กางเต็นท์ นะครับเป็นพื้นที่พักแรมนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาคารนะครับก็ ดัดแปลงเป็น บังกะโลนะครับหรือที่พักติดแอร์นะครับ มีทีวีทุกห้องนะ สีฟ้านี่หลังที่ผมพักนะครับคือละแปดร้อย บ้านหลังใหญ่ก็มีนะครับอย่างเงี้ยบ้านหลังใหญ่ หรือใหญ่บิ๊กๆเลยก็มีนะครับ หลังหลังหรือว่า ใช้ได้เลย นะครับมีพื้นที่ให้อยู่เยอะนะครับ มีชิงช้ามีร่มไม้นะครับ ก็คล้ายๆเกาะช้าง นะครับบรรยากาศเหมือนกันเลย นะครับหาดตื้นๆนะครับ แค่มันไม่มีเกาะอยู่ใกล้แค่เลยนะครับแต่การเล่นน้ำอะไรทุกอย่างเหมือนกัน น้ำก็ใช้ได้อย่างที่เห็นเนี่ยครับใสปิ๊ง เงียบสงบ มากนะครับเดี๋ยวตอนนี้สิบโมงครึ่งเดี๋ยวผมจะย้ายไปที่แหลมงอบนะครับ ไป เอ่อเขาเรียกกันนะศูนย์การเรียนรู้นะครับบ้านน้ำเชี่ยวนะครับไปดู ไปเที่ยววิถี ชาวบ้านนะครับเป็นชุมชน มุสลิมไทย นะครับ ซึ่งอยู่ร่วมกันมาประมาณสองร้อยปีแล้วนะครับ มีการทำงอบ นะทำขนมนะครับตังเม อะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูเป็นไงนะครับ ก่อนที่จะ มูฟกลับทาง เฉลิมบูรพาชลทิศนะครับ เซอร์กิตเดิมนะ ก็ ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศ นะครับของ หาดราชการุณครับอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ